สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับอ้ายปิงพาชิม คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ พามากินเมนูง่ายๆครับพี่น้อง อ่ายำปลากระป๋องครับพี่น้อง ผักกะ หลายอยู่เด้ครับมีแตงมีกระเทียมเนาะหอมแดงครับแล้วก็ ลูกโดดครับ ผักหอมครับผมมะเขือเนาะ ประมาณนี้ครับสูตรผมก็ยำบ้านๆเท่านี้แหละครับเนาะพี่น้อง อืม มาเทปลากระป๋องลงเลยครับมายำสดๆเลย อืมโอ้ได้หลายตัวอยู่เด้นี่ครับ อ๋อตัวจากตัวนี่ เป็นเมนูยอดฮิตช่วงหนึ่งครับ <laughs> มีจักตัวเนาะนี่ สองสี่หกแปดเก้าตัวครับพี่น้อง มามามาเอามายำกันเลยครับ นี่ มีหอมกับพริกครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเบิดนี่ละเอา พริกผงครับพริกขั่ว อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับคันไผบ่บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยเดียวพอ พอแล้วครับผมบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเนาะพี่น้อง ถ้าเสียงเพี้ยนก็ขออภัยนะครับบ่สบายครับเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย หยอดน้ำปลาจักหน่อยครับผม สูตรผมต้องหยอดน้ำปลานำครับ แล้วตามด้วย ผงนัวครับ โรยจักหน่อย จากนั้นก็ บีบมะนาวลงไปครับพี่น้อง อันนี้ก็คนเนาะคนให้มันเข้ากัน บ่ต้องตีให้แตกปานใดนะครับ คนให้มันเข้า น้ำน้ำปรุงที่เราเฮ็ดเนี่ยให้มันเข้ากันซื่อๆก็พอแล้วครับพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับคือเก่าครับผม ติ๊บข้าวติ๊บเดิมครับ แต่ขาหายไปแล้วครับคลิปนั้นมันหลุด <laughs> ก็เลย โมดิฟายให้เป็นแบบนี้เลยครับผม มามามาพี่น้อง กินข้าวนำกันเมนูบ้านๆเฮาเนี่ยแหละมา อ่ะคำแรก แหกหมานครับเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ มามามา อืม อืม หอมผมบ่ได้เอาใส่นะครับผมกัดเอาพี่น้อง บางคนเขาก็ซอยใส่เนาะ อืม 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 โตเลยพี่น้อง อืม ตามด้วยกระเทียม อืม โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเลย อืม ใส่หอมบีบมะนาวลงไปมันจะออกเปรี้ยวๆหอมๆพี่น้อง อืมเห็นบ่ครับ อืม อืม มาเลยพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อืม อืมพี่น้อง เห็นบ่ครับ อืม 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 แกมผักครับพี่น้องม้วนเข้าไปเลย ข้าวนึ่งใหม่ๆร้อนๆ เข้าท่านะเมนูเนี่ย เมนูง่ายๆแต่ก็บ่ง่ายนะครับ ผักมันหลายนะ <laughs> เตรียมผัก อืม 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 ลูกโดด อืม เผ็ดอีหลี <laughs> อืม อืม หมักแข้ง กัดกรอบดังตบเลยพี่น้อง อืม กัดเอามันสะใจกว่านะพี่น้องหอมเราบ่ต้องซอยใส่ก็ได้ หรือว่า ผู้ใดมักก็ซอยใส่รสก็บ่ได้เป็นหยังครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บจนดูดนิ้ว พี่น้องเอ้ย อืม กรอบอีหลีหมักแตง อืมเนื้อเริ่มมาแล้วเด้พี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง เอาคำสุดท้ายแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> เข้าท่าเลยครับเมนูนี้พี่น้องเอ้ย สมแล้วที่เพิ่นพากันเฮ็ดเนาะ ออกคลิปกันเนาะเมนูเนี่ย เอาก็มันแซ่บอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันสุดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคันอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็ให้พี่น้องคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยเลยครับ อ่าสำหรับวันนี้อ้ายปิงขอกล่าวคำลาว่าสวัสดีครับ